สวัสดีครับ ผมช่างเบิ้ม iFurman ป้ากันแถมแล้วครับผม
ครับช่างเบิ้มวันนี้มีอย่างจะมาแนะนำผมครับวันนี้
อ๋อวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการผสมยูรีเทน แล้วก็แบบย้อม แล้วก็แบบธรรมชาติครับ
อ๋ออันนี้เป็นยูรีเทนแบบ
AB ครับผม
AB เนาะแบบแห้งเร็วเนาะ
ครับแห้งเร็วครับผม แล้วมันมีแบบเทใจได้เลยก็มีครับ
ครับน้ำจะแห้งจ้าหน่อย
แห้งจ้าครับผมแต่ส่วนมากตอนนี้วินาทีนี้เขาใจ
โอเค
AB กันนั่นครับตอนนี้ครับผม
วันนี้เขาก็จะทำ มัสทาเป็นสองโทนเนาะ
สองโทนครับผม
ก็คือธรรมชาติสีธรรมชาติเลยบ่ต้องย้อมกับ
มันต้องย้อมครับ
เดี๋ยวเขาจะมาย้อมเป็นสีโอ๊คอันหนึ่ง
สีองค์อันหนึ่งครับผม
เนาะ
ครับมันมีจากไหนครับผมสีย้อมผมนะครับผมง่ายครับสะดวกใจครับผมเนี่ยเขย่าเขย่าแล้วก็เด็กก็เปิด ย้อมเลยครับผม เทใส่กระปุกกระป๋องก็ได้ครับ
โอเคช่างเบิ้มเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวผมจะ ขยับกล้องไปทางหันนั่นใกล้ๆเนาะ
ได้ครับผมได้ครับ
โอเคครับช่างเบิ้มเขาจะเริ่มจะได้ก่อนดีครับ
ย้อมครับผมผมจะเริ่มผมคัดเรียบร้อยแล้วครับพี่ครับผมคัดไปแล้วแต่ผมจะย้อมก่อนครับผม
โอเค เดี๋ยวเขาจะทำจะย้อมสีก่อนแล้วกันเนาะ
ครับผมสีย้อมสีครับผมสีย้อม iFurman เลยครับผมแน่นอนครับ
ก็ คราวนี้เขาจะย้อมเป็นโทนสีโอ๊คเนาะ
สีโอครับเฉพาะปืนตัวนี้ครับผม
โอเคแล้วเขาจะมา เทียบกันเพราะว่าย้อมก็เป็นย้อม อันไหนงามกว่ากัน
ครับผม
แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะ
แล้วแต่คนชอบครับผมมันมีหลายสีครับที่ต้องการครับผม
ครับ โอเค ย้อมเสร็จแล้วเขาก็เจ็ดเลย
เช็ดเลยครับผมนี่ครับ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะทาชะแลกเคลือบไว้หน่อยเนาะ
ทาชะแลกเคลือบน้อยหนึ่งครับกันมันรุดไปแล้วทายูเทนไปเลยเนี่ยกลัวมันรุดครับเวลาทาหน้าใหญ่ถ้าหน้าน้อยได้มันไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าหน้าใหญ่แล้วอันตรายครับผม
โอเค
ครับอันนี้คือชะแลกนะครับ
เขาก็จะ ทาสีธรรมชาติไว้ตัวเนาะ
ครับผมธรรมชาติเลยครับ
เพราะมันจะได้บาอม
ครับผม นะครับนี่สีแบบย้อมแล้วนะครับ อันนี้ธรรมชาติครับที่ยังไม่ได้ย้อมนะครับ
โอเคครับ ช่างเบิ่มละจะได้ต่อเขาจะมา
<coughs> ต่อไปครับผมจะสอนวิธีผสม AB นะครับผม มีหลายคนที่เคยทำผ่านไปแล้วครับคือ ผสมมาเต่ากันเนี่ยมันไม่สามารถแห้งได้เลยครับผมมันต้องผสมให้เต่ากันนะครับตามสัดส่วนของเขาครับผมตัวนี้ผมเคยเจอเพจนี้มาแล้วครับผมที่คนมาถามมาหลายคนนะครับผม
โอเคครับ
รับแรกเท A กันครับผมเขาใจน้อยกับเทกำน้อยนะครับ นี่คือต้องกะปริมาณตามขั้นที่เขาต้องกะไว้เป็นสัดส่วน1 ต่อ 1ครับผม1 ต่อ 1ครับผมอย่าเกินครับ
หนึ่งต่อหนึ่ง เอาลงหน่อยเบิ่มเอาลงต่ำๆหน่อยโอเคได้ละ
อันนี้ผมใจน้อยเดียวครับผมไปเทน้อยเดียวนะครับผมจะหุ้มผมนะครับ กระป๋องครับผมกระป๋องใหญ่ไปหน่อยความใครหาน้อมไปยังนอก นะครับผมเทลงไปหนึ่งนี้ A ครับ A ครับ ต่อไปก็เป็น B ครับ นี่คือ B B นี่ครับ มันจะมีบอครับ A กับ B ครับผม ถ้าผสมเต่ากันมันจะมาแห้งครับ
ต้องผสมต่อๆกันเนาะ
มาเต่ากันครับผม อ้าวเอาส่วนมาว่านะครับ ถ้าทาหน้าใหญ่ใส่ทินเนอร์น้อยหนึ่งครับแต่นี่เอาทาหน้าน้อยมันต้องใส่ก็ได้ครับผม
โอเค อ๋อโอเคทินเนอร์เบิ่มขอพอทินเนอร์ได้ละ
ทินเนอร์ตัวนี้ M50 ครับผม
จะเป็นชุดของมันเลยเนาะ
ชุดของมันนี่ครับผมจะมีขายครับผม
อืมโอเคชุดนี้จะได้นะเบิ่มประมาณ
ชุดนี้ประมาณ อยู่ที่500กว่าบาทนะครับชุดนี้ครับ
อืมอืม
ครับผมแล้วแต่บางร้านก็ขายครับแล้วก็ทินเนอร์นี่มันแพงครับ100กว่าบาท
อืมโอเค
ครับผม นะครับกวนครับผม เนี่ยผสมมันจะใสครับพื้นจะเนื้อมันจะใสนะครับมันมีฟิล์มดีอยู่ครับ
อืม
นะครับผมจะท้าให้พอนะครับ ตรงๆทุกข้างครับผม นะครับผมจะท้าพอนะครับนี่ครับนี่คือแบบย้อมได้นะครับ
อืม
ครับ
โอเค
นี่แบบธรรมชาติครับผมแบบธรรมชาติ
อืมแบบธรรมชาติก็งามเนาะเบิ่มเนาะ
งามครับธรรมชาติบางบ้านก็ชอบแบบธรรมชาติเลยครับไม่ต้องได้ย้อมครับปล่อยไม้ธรรมชาติไม้มันมีหลายสีครับผม เป็นธรรมชาติครับ
โอเคทางเบิ่มเดี๋ยวเราละไว้ให้ยูเทนแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาทากันรอบเนาะ
ครับผม ห้ามรอบนะครับ
โอเคครับทางเบิ่มตอนนี้รอบแรกของเขาก็แห้งไปละ
ครับผม แห้งแล้วครับผมแต่ต่อไปเที่ยวสองต้องรูปด้วยกระดาษทรายนมนะครับนี่เขาห้องกระดาษทรายนม
เออกระดาษทรายโพลีเนาะ
หรือเขาเรียกสองอย่างทรายโพลี
อ่า
ได้สองอย่างครับเบอร์280
อืม อืมโอเคมันจะละเอียดหน่อยนะ
ถ้าเบอร์ ละเอียดหน่อยถ้าเบอร์มันคมไปเนี่ย มันจะเป็นห้อยครับครับผมจะกบยากครับผมเป็นห้อยเส้นนี่ผมจะรูปกันนะครับผมจะรับ
เป็นหอยอืม
เที่ยวสองครับผม
เที่ยวสอง
ครับผม
ส่วนมากเขาท้ากันกี่เที่ยวเบิ่ม
3-4 เที่ยวครับ 4-5 เที่ยวครับก็แล้วแต่ครับผมใครชอบหนาชอบบางพอดี
ทำที่เที่ยวเนาะโอเค
แต่ให้ดีกับ4-5 เที่ยวขึ้นไปครับ นะครับมันจะขาวไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวทาไปมันก็งามครับผม เที่ยวตัวเที่ยวครับต่อไปครับผม ต้องถูกกระดาษทรายทุกครั้งเที่ยวตัวเที่ยวครับ นี่มันบักไทยแห้งดีแต่นี่ผมสาธิตให้พอว่าการ วิธีการทำครับผม
โอเค
นะครับแล้วเจ็ดให้สะอาดครับผม นี่เอาง่ายว่าเนาะเจอมือลูบเลย <laughs> ครับผม
โอเคเอามาทารอบสองเลย
รอบสองแล้วครับผม นี่ครับขึ้นแล้วครับรอบสองครับเห็นไหมครับ นะครับ
เบิ่มแล้วมันมีแบบด้านด้วยก่อ
มีครับแบบด้านแบบเงาครับผม
อืมอืม
มี หลายอย่างครับ70 50 50 50มีครับมันมีด้านกึ่งด้านเงาและด้านจัดก็มีครับแล้วแต่ครับแต่ไปเรียกเอาที่ร้านเลยครับผม
อืมอืมอืม
นะครับผมถ้าสองเที่ยวก็ขึ้นแล้วครับยูเทมีเนี่ยฟรีมันแน่นอนครับผม ขึ้นเร็วครับ วันนี้ผมก็ส่งตัวไปชุดหนึ่งแล้วครับผม
แค่เนี้ยเนาะ
ใช่เนี่ยครับผมใช่ยูเทนตัวนี้ครับผมท้าให้เพื่อนครับ
ก็
ครับนี่เที่ยวสองครับ
โอเค เดี๋ยวเขาละไว้สักกำก่อนเนาะเบิ่มเนาะโอเคครับ
ครับผม ได้ครับ
โอเคครับช่างเบิ้มเขาก็แห้งละ
ครับผมนี่ครับ ที่ทาตะกี้นะครับผมแบบย้อมและแบบไม่ย้อมครับผมออกมาแตกต่างกันแบบใดครับ
ครับก็แล้วแต่คนชอบเลยเนาะ
แต่คนชอบครับผม
โอเคครับ
แต่การันตีว่างามแน่นอนครับผม
อันนี้ก็เป็น เทคนิคการทายูรีเทนง่ายๆเนาะ
นี่คือ ครับผม ครับผม
ใจแบบ AB
AB ครับผม
นะครับแล้วกับใจ
ง่ายๆครับผมเนี่ยสัมผัสได้แล้วครับแห้งได้แห้งแล้วครับผมแห้งแล้วครับผมเนี่ย
ธรรมชาติ โอเค
ครับผม
ก็เหมาะสำหรับทาปื้นก็ได้ทาเก้าอี้ทาโต๊ะได้หมดเนาะ
ปื้น เก้าอี้โต๊ะต่างได้หมดครับผม
โอเคครับ
ครับผม
ช่างเบิ้มวันนี้ก็
อ้าวอย่าลืม
มีอย่างจะฝากแฮม
มีฟ้าครับผมอย่าลืมสีย้อมผมนะครับ
<laughs>
ช่วยกันอุดหนุนนะครับรับรองการันตีเลยสีย้อมผมแน่นอนครับผมดูตัวนี้เป็นตัวหลักครับผม
โอเคครับ
ว่า งามแน่นอนครับผมถ้าให้ซื้อเข้าไป
โอเคครับช่างเบิ้มวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่มาแนะนำวันนี้ครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ